สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มีเรื่องที่จะนำมา เล่านะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยลองคิดตามเราไปดูว่า เรื่องที่ผมเล่าต่อไปนี้ครับเพื่อนๆได้อะไรจากเรื่องที่ผมเล่าบ้าง นะครับเรื่องที่ผมเล่าเนี่ยครับก็ต้องขอให้เครดิตกับท่านววชิรเมธีก่อนนะครับพอดีว่าผมเนี่ยมีโอกาสได้อ่านหนังสือของท่าน แล้วก็รู้สึกว่าไปเจอประโยคนี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะถูกใจนะครับและคิดว่ามันน่าจะเตือนสติเราได้ อ่าท่านววชิรเมธีคือใครท่านววชิรเมธีนะครับคือพระ พระสงฆ์นะครับซึ่งบวชในพระพุทธศาสนาของเรานะครับท่านเนี่ยเป็นพระนักเทศน์เป็นพระนักเขียน พูดง่ายๆว่า ในวงการเทศในวงการหนังสือเนี่ยครับท่านถือว่าเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่มีผลงาน ออกมาให้กับประชาชนเนี่ยได้อ่านได้ฟังได้คิดตามกันเยอะโดยนะครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่านะครับก็คือเป็นเรื่องของห้าสิ่งที่อย่าประมาทเนี่ย ห้าสิ่งที่อย่าประมาทเนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของอะไร นะครับมาดูตัวที่หนึ่งก่อนนะครับ อย่าประมาทว่าชีวิตจะยืนยาวอืมอันนี้น่าคิดเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่า ชีวิตคนเรามันไม่แน่มันไม่นอนอ่าหนึ่งร้อยปีอาจจะไม่ยืนยาวก็ได้ถ้าเวลามันมีอยู่เป็นหมื่นปีนะครับเพราะฉะนั้น อย่าประมาทนะครับว่าชีวิตเราจะยืนยาวอย่าไปคิดว่าเราจะเริ่มทำอะไรก็ตามอ่าหลังจากที่ฉันอายุสี่สิบปีไปแล้วเพราะเราไม่รู้ว่า อายุจริงๆของเราเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่มันจะสี่สิบ ห้าสิบหรือหกสิบนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งอย่าประมาทว่าอายุจะยืนยาว ข้อที่สองนะครับอย่าประมาทว่ายังหนุ่มยังสาว อ่าอย่าคิดนะครับว่าคนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ย โอ้ยฉันยังมีช่วงชีวิตอีกเยอะ อย่าลืมนะครับความตายเขาไม่เคยเลือกคนนะครับและที่สำคัญคือความตายไม่เคยเลือกคนหนุ่มคนสาว คนแก่ไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อรองกับเรื่องนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นจงเตรียมใจไว้เสมอว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นหนุ่มเป็นสาวคุณก็ไม่ได้มีข้อยกเว้นในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทว่าคุณยังเป็นหนุ่มเป็นสาวที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเวลาเยอะแยะ นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้คุ้มนะครับ สามนะครับอย่าประมาทว่าสุขภาพเนี่ยยังแข็งแรง เคยเห็นไหมครับบางคนเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากเลยแต่อยู่ดีๆเอ้า เรียบร้อยไปละ ไม่มีสัญญาณเตือนอะไรจากร่างกายเลยครับร่างกายแข็งแรงทุกอย่างเพราะฉะนั้นนะครับท่านวบอกไว้ว่าอย่าประมาทว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยยังแข็งแรงเพราะเราไม่มีใครรู้ครับว่า ร่างกายของเราเนี่ยที่มันอยู่ข้างในเนี่ยครับมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วมันเป็นผลดีผลเสียซึ่งตรงนี้ไม่มีใครรู้ถูกต้องไหมครับยิ่งเราไม่ได้เป็นคนที่หาหมออยู่บ่อยๆอย่างนี้ครับ เราก็ยิ่งไม่ทราบอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้น สุขภาพแข็งแรงในวันนี้อย่าประมาท วันพรุ่งนี้อาจจะทรุดก็เป็นได้หรือบางคนบอกว่า ผมแข็งแรงแน่นอนกินอาหารเสริมออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์ใช่ครับแต่คุณอย่าลืมว่า รถยนต์นะครับเหมือนบางคันเนี่ย สังเกตไหมครับเราซื้อมามือหนึ่งเลยนะครับเพิ่งออกมาจากศูนย์อะ ใช้ได้ไม่นาน มีปัญหา ร่างกายมนุษย์ก็เหมือนกันครับแม้จะเป็นร่างกายที่ใหม่ร่างกายที่แข็งแรงแต่ร่างกายมันก็มีปัญหาได้เหมือนกันและที่สำคัญมันอาจจะไม่มีสัญญาณเตือนให้คุณก็ได้นะครับ ข้อที่สี่นะครับอย่าประมาทว่าเรายังมีเวลาอยู่มาก เวลาก็คือพูดง่ายๆว่า เวลาชีวิตของเรานั่นเอง อย่าไปคิดครับว่าเวลาชีวิตของเราเนี่ยมันจะเหลืออยู่เยอะ อย่าไปเทียบกับคนที่อายุเก้าสิบเพราะเรากับเขามันคนละคนกัน คุณอาจจะมีเวลาแค่ไม่ถึงหกสิบปีก็ได้ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรให้ทำอยากทำความดีทำ เคยทำความชั่วมามาทำความดีทำได้เลยครับไม่ต้องรอวันแม่ไม่ต้องรอวันพ่อไม่ต้องรอวันเกิด ทำวันนี้ได้เลยเพราะอะไรเพราะอย่าประมาทว่าเวลามันมีอยู่เยอะ นะครับสุดท้ายนะครับอย่าประมาท ว่าคุณงามความดีเอาไว้ก่อนค่อยทำตอนหลัง ประโยคนี้บ่งบอกอะไรบ่งบอกว่าคุณงามความดีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องของสิ่งที่ดีงามไม่ว่าจะให้ตัวเองสังคมคนที่เรารัก ทำมันเลยครับถ้ามันเป็นสิ่งที่ดี อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีอะไรที่มันถูกต้องตามคุณธรรมจริยธรรมคุณสามารถทำมันได้ทันที อย่าไปรอจนถึงเวลาที่คิดว่าอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้อย่างเช่น วันนี้เราอยากทำความดีมากเลยเออไม่รู้จะทำไงเดี๋ยวห้องน้ำวัดขัดได้ครับหรือถ้าคุณบอกว่าโอ๊ยวันนี้ไม่มีเวลาไปห้องวัดเลยอ่ะ ปัจจุบันนะครับการทำบุญเนี่ยโอนเงินก็ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทำบุญเนี่ยมันทำได้หลายรูปแบบครับ เราทำได้อยู่ตลอดเวลาเนาะเพราะฉะนั้นอย่าไปโฟกัสหรืออย่าไปตั้งกฎกติกาให้มันว่าเราค่อยทำวันนี้นะวันแม่ค่อยทำวันพ่อค่อยทำวันเกิดค่อยทำนะครับเพราะมันทำได้ตลอดเวลานั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือห้าสิ่งหรือห้าสิ่งที่อย่าประมาท ในการใช้ชีวิตที่ท่านวอได้พูดเอาไว้ผมก็อ่านเจอแล้วคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่า เออเผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะได้ข้อคิดหรือได้รับ ความคิดดีๆจากบทความดังกล่าวนะครับยังไงก็ตามก็ จงใช้ชีวิตอย่าประมาททำทุกเวลาให้ดีที่สุดและให้มีค่าที่สุดก็ยังไงก็ตามนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ